ถ้าพูดถึงสุดยอดจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั่วโลกเนี่ยต้องบอกว่าชื่อของประเทศไทยนี่ติด top top มาตลอดเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าบนเวทีเดียวกันเนี่ยกำลังมีคู่แข่งหน้าใหม่ที่มาแรงแซงโค้งขึ้นมาอย่างน่าจับตามองมาก ทีนี้คำถามใหญ่ที่หลายคนเริ่มจะคิดกันในใจก็คือ มงกุฎแชมป์การท่องเที่ยวที่ว่าเนี่ย มันกำลังจะหลุดลอยไปจากเราหรือเปล่า เอาละครับ มาดูข้อมูลที่ทำให้เรื่องนี้น่าขบคิดกันจริง ๆ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยเนี่ยเขาออกมาคาดการณ์ได้น่าสนใจมากเลยนะครับว่า ภายใน สิบ ปีข้างหน้า เวียดนามอาจจะแซงหน้าไทยในเรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติได้ นี่ไม่ใช่แค่การคาดการณ์เล่นๆนะครับ แต่มันเหมือนเป็นเสียงนาฬิกาปลุกดัง ๆ เลย นั่นมันเรื่องของอนาคตใช่ไหมครับ แล้วถ้าเรากลับมาดูสถานการณ์ปัจจุบันล่ะ ต้องบอกว่าแค่ตัวเลขตอนนี้มันก็เริ่มฉายภาพอะไรบางอย่างให้เราเห็นแล้วเหมือนกัน โอ้โห ข้อมูลแรกนี่น่าสนใจมากเลยครับ คือตัวเลขการเติบโตของเวียดนามเนี่ยแค่ช่วงครึ่งปีแรกจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติพุ่งไปถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว เป็นตัวเลขที่บอกชัดเจนเลยว่ากราฟของเขากำลังทะยานขึ้นแบบสุด แล้วพอเราตัดภาพมาที่ฝั่งไทยล่ะครับในช่วงเวลาเดียวกันเป๊ะๆตัวเลขมันกลับสวนทางกันเลย คือมันลดลง หกเปอร์เซ็นต์พอเอาภาพ สอง อันนี้มาวางเทียบกัน แทบต้องไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่มเลยใช่ไหมครับว่าลมมันกำลังจะพัดไปทางไหน แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นอีกนะครับ พอเราเจาะลึกลงไปดูตลาดที่ใหญ่มากๆ อย่างนักท่องเที่ยวจีน ตัวเลขนี้เรียกว่าน่าตกใจเลย เพราะเวียดนามไม่ใช่แค่ไล่ตามเรามาติดๆนะครับ แต่ก้าวแซงไปเรียบร้อยแล้ว ด้วยจำนวน สามจุดหนึ่ง ล้านคนต่อ สองจุดเจ็ด ล้านคนของไทย ซึ่งถ้าดูให้ลึกลงไปอีก มันสะท้อนว่านักท่องเที่ยวจีนไปเวียดนามเพิ่มขึ้นตั้ง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์แต่ในทางกลับกันมาไทยกลับลดลงถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยครับ คำถามก็คือ แล้วเวียดนามทำได้ยังไง อะไรที่อยู่เบื้องหลังการเติบโตแบบก้าวกระโดดขนาดนี้ เดี๋ยวเราลองมาแกะรอยสามหมัดเด็ด ที่ทำให้คู่แข่งรายนี้ มาแรงแซงทางโค้งกันครับ หมัดแรกเลยนะครับก็คือเรื่องความคุ้มค่ากับบรรยากาศที่มันสดใหม่กว่า หมัดที่ สอง ตามมาติดๆก็คือนโยบายจากภาครัฐที่ต้องบอกว่าเฉียบคมแล้วก็เร็วมากๆ และสุดท้ายหมัดน็อกที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การเข้าไปนั่งในใจตลาดนักท่องเที่ยวจีนได้สำเร็จ อย่างที่ตัวเลขที่เราเห็นกันไปนั่นแหละครับ มีคำพูดหนึ่งที่ผมว่ามันสะท้อนหมัดแรกได้ดีที่สุดเลยนะ เป็นความรู้สึกที่นักท่องเที่ยวต่างชาติหลายคนพูดเหมือนเหมือนกันเลยว่า เฮ้ย เที่ยวเวียดนามตอนเนี้ยมันเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปเที่ยวเมืองไทยเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเลย ซึ่งคำพูดนี้มันสะท้อนถึงเสน่ห์ของความสดใหม่ ธรรมชาติที่ยังบริสุทธิ์ ความไม่แออัด และแน่นอนค่าใช้จ่ายที่สบายกระเป๋ากว่ามาก พอฟังแบบนี้แล้วอาจจะดูน่ากังวลนิดๆใช่ไหมครับ แต่แน่นอนในฐานะแชมป์เก่าเนี่ยประเทศไทยเราก็ยังมีไพ่ตายซ่อนอยู่ในมือเหมือนกัน แล้วไพ่ใบสุดท้ายที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ คำตอบง่ายๆเลยครับ อาหารไทย นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างหนึ่งของเราเลย เป็นสินทรัพย์ทางวัฒนธรรมที่คนทั้งโลกยอมรับแบบไม่มีข้อโต้แย้ง แล้วความแข็งแกร่งที่ว่าเนี่ยไม่ใช่แค่เราพูดกันเองนะ มีผู้เชี่ยวชาญในวงการอาหารเคยวิเคราะห์ไว้เลยว่า เคยสงสัยไหมทำไมร้านอาหารต่างชาติถึงมาเปิดในไทยแล้วเจ๊งเยอะ ก็เพราะอาหารบ้านเราเนี่ยแหละครับ มันอร่อยทุกที่ทุกตรอกซอกซอย ตั้งแต่ร้านข้างทางไปจนถึงร้านหรูๆ นี่แหละครับ คือปราการด่านสุดท้ายของเรา แต่คำถามที่สำคัญมากๆ มันอยู่ตรงนี้แหละครับว่า การที่เรามีแค่อาวุธที่ทรงพลังที่สุดแค่อย่างเดียวเนี่ย มันจะพอให้เราชนะในสงครามการท่องเที่ยวระยะยาวได้จริง ๆ เหรอ และคำถามนั้นเองครับก็พาเรามาสู่ภาพอนาคตของการท่องเที่ยวไทย ที่ตอนนี้ต้องบอกว่ายืนอยู่บนทางแยกที่สำคัญมากๆ ว่าเราจะเลือกเดินไปทางไหนกันต่อ ภาพนี้มันสรุปสถานการณ์ของเราได้ชัดเจนที่สุดเลย คือในมือข้างหนึ่งเนี่ยเราถือสินทรัพย์ที่ประเมินค่าไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คืออาหารซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ระดับโลก แต่อีกข้างหนึ่งเรากลับต้องแบกจุดอ่อนสำคัญเอาไว้ นั่นก็คือระบบโดยรวมที่อาจจะเก่าไปหน่อย ไม่ได้พัฒนาตามโลกไปเท่าที่ควร ซึ่งมันก็คือสภาวะที่หลายคนเรียกว่า การกินบุญเก่านั่นแหละครับ คือเรามีของดีมากนะ แต่เราขาดการต่อยอด แล้วไอ้ระบบที่เราต้องยกเครื่องกันใหม่เนี่ยมันคืออะไรบ้างล่ะ จริง ๆ มันคือทุกอย่างเลยครับ ที่ประกอบร่างกันขึ้นมาเป็นประสบการณ์รวมของนักท่องเที่ยว ไล่ตั้งแต่เรื่องการเดินทาง สนามบิน คุณภาพการบริการ การจัดการเมือง ความปลอดภัย ไปจนถึงนโยบายวีซ่าที่ต้องนิ่ง ต้องชัดเจน เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวเขาไม่ได้จ่ายเงินมาเพื่อกินอย่างเดียวนะครับ แต่เขาจ่ายเงินเพื่อซื้อประสบการณ์ทั้งหมด และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปขบคิดกันครับว่า ถ้าสินทรัพย์ที่ดีที่สุดในมือเรา ไม่ได้รับการสนับสนุนจากระบบโดยรวมที่ดีพอ สุดท้ายแล้วของดีที่เราภูมิใจนักหนา มันจะกลายเป็นแค่ตำนานที่เอาไว้เล่าให้คนอื่นฟัง หรือมันจะยังคงเป็นอนาคตที่ขับเคลื่อนประเทศของเราต่อไปได้